เนาะ เอือก เอือก เอือก
ไม่ได้กินเหล้าค่ะ
เสียจังเลย ผักกาดยกโกเขาเลย
บอกค่อยผ่านคนเดินเพิ่น บอกต้องค่อยไล่ มันก็อายุอย่างน้อย
ไล่กว่าค่อยแล้วนะ
จ้าพ่อเฮ้ย
บ่ได้ บ่ได้
บ่ได้
ว่าบ่ได้อายุยังน้อยว่าซั่น สุดท้ายมาแล้ว ผู้เงียนบ่ทันวางญาติเอาเลย
ดื่ม ดื่มก่อน
แม่ก็บอกว่าของตัวอยู่ตรงนั้น มีแต่ผู้เดียวเดี๋ยวแก้วเราไม่อยากกิน
ได้หลายมีพี่พอกขึ้น
เออ เบิ่งแด่
เบิ่งเด้อเพิ่น
เออ ไปห้องนั่นเด้อ กินเลยอะ
บ่กินแล้วไรค่อยนะ
บ่
บ่กินบ่ได้ โอ้ เรามึงยังก็จะเขาเรา
เบิ่งประธานยกไปเพิ่น ไปเบิ่งดีๆ กัน อันนี้แหละเขาเอิ้นว่าเย็นเหล้าอ่ะ แม่นแล้วเนี่ย เมื่อกี้เนี่ยทอดขี้ตาหนึ่งไผสิกินได้
กินมันก็สบายแซ่บได้
สองคืน ผู้สองคืนนี่มาเสร็จเป็นอะไร
พอใส่ได้
โอ้ ไปงานนำได้อยู่ทำเนี่ยเนาะ
น้อยคนละแล้วเลย
มาเที่ยวมาแต่บ่มีบ้าง
ปั้นตูสิได้อยู่นะ เที่ยวกระที่
เดี๋ยวมันก็ได้บ่ บ่ได้เลย
มันสิอำสิเอิมมันจะใช่
ก็จะว่า บล็อกปลาบ่มีในปีนี้นะ โอ้ หมดละ
ปลากันว่า
ในปีกันไหนพวกนั้นเลยเฮาได้ปลา
เออ ได้ปลากังปลาข้อเนาะ
ปลากังเนาะ บักโมได้เนาะ
ปีนั้นป้อนบอกหมูได้
เอาบัดนี้สิมาโทรหาอยู่
ธรรมดาเด้อ บ่ต้องเขาเด้อพี่น้อง เพื่อนมาทำกินเบียร์เอา
มันน้อย ต้องโยมนำมือมาทำกินเบียร์เอาของไว้มันแบบเนี้ยเนาะ ปั้นก่อนบ่า กิน
โอนเอา
บ่ยอมยักลูก พ่อกับแม่ว่าอยากไป ว่านะ พ่อกับแม่อยากไปเนาะ เราตัวเองพ่อสองคนเราไปอยู่นำอยู่เนาะ
ไปเซากินข้าวก่อน คันผู้ใดบ่กินข้าวก็เกี่ยว นี่ท่าก็เกี่ยว
เกี่ยวแหละ เขาเซานี่เนาะ
ก็น้อยๆ เป็นแว่นหนึ่งเลย
ถ้าจะไปกินข้าวเหรอ
80 บาท
ต้องโยนกันนะ
กินนี่ก็ได้
ทางนั้นก็มีแต่ตำหมากถั่ว ทางต้นหน้าข้อยบ่มี มีแต่เกลือหมากเผ็ด คือไปจำเกลือหมากเผ็ดนี่วะ
โอ้ นี่แหละอีเงี้ยน่ะ
บ่ เงี้ยบ่อิ่ม ไปเพลงเฮ็ดดีเลย ตกไอ้แก้วเจ้าไหน
เติม เติมก่อน
แม่ก็ตกไอ้ของสู้ตัวอยู่ข้างหน้า มันมีแต่ผู้เดียวเดี๋ยวแก้วเราไม่อยากกิน
น้อยหลายมีพี่พอกขึ้น
เออ เบิ่งแด่
เบิ่งเด้อเพิ่น
เออ ไปห้องนั่นเด้อ เฮ้ย นี่เลยอะ
บ่กินแล้วไรค่อยนะ บ่ บ่กินบ่ได้ โอ้ มามึงยังก็จะเข้าลง
เบิ่งประธานยกไปเพิ่น ไปเบิ่งดีๆ กัน อันนี้แหละเขาเอิ้นว่าเย็นเหล้าอ่ะ แม่นแล้วเนี่ย เมื่อกี้เนี่ยทอดขี้ตาดหนึ่งไผสิกินได้
เจ๊เอาบ่เอามาแต่แล้วเล่ยังไงบ่เอา เอาซะเอา
ที่เป็นอย่างเหล้านะ
เอาใส่ที่เป็นงานโอ้
ไม่กินหรอ น้ำบ้านกินไหม
ประจำที่เลย กินแล้วนะ
เพิ่นได้อยู่บ่ ฉันอยากจะจิ้มสองกึ๊น
ยิ้มหนึ่งเลย ค่อยได้จอกนั้นแล้วก็ซื้อมาลงเลย แล้วก็เบิ่ง
เนี่ยเหรอ แล้วที่เขาได้สองกึ๊นแล้วก็ไปตัดตึม
โอ้ กินมันก็ถือว่าแซ่บเลย
เอ้ย ถือว่าแซ่บแล้ว สองกึ๊น ผู้สองกึ๊น อีมาใส่ตึม เป็นจั่งใด
พอใส่ได้
โอ้ ไปงานนำได้อยู่ ทำเนี่ยเนาะ
<laughs>
บ่เลย น้อยกว่าข้อยซ้ำมา ข้อยสองกึ๊นไป ไปตึมกึ๊นหนึ่งเป็นกึ๊นที่สามมา เออ
มา ได้ยุ่นบ่
กระจักกันไปพุ้นนะ
ส่ำนี้เนี่ยยังพอกึ๊นเนี่ย เมื่อกี้เท่าขี้ตาหนึ่ง ข่อยจะยังกึ๊น ข่อยจะยังเอา
มา
ส่ำนี้ก็ยังเอา ยังแม่นกินเหล้าเด้
เออ เนาะ เออ เอือก เอือก เอือก
ไม่ได้กินเหล้าค่ะ
เจ็บจังเลย
เฮ็ดถ้าลุงโยนจะกินอะไร เดี๋ยวพวกนั้นนั่งยิ้มเปื่อยๆ กินเลย
ผักกาดยกโปเข้าเลย
คักแท้ๆ โอ้ย บ่ได้ ขึ้นน้ำก่อน
หยิบคืน หันจะง่ายไก่ข้างเราเอาลงผู้ใดมากล่องควงผู้ใดบ่ดี
บอกค่อยผ่านคนเดินเพิ่น บอกต้องค่อยไล่ มาค่อยอายุอย่างน้อย
ไล่กว่าค่อยแล้วนะ
เจ้าเอาไป บ่ได้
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 ว่าบ่ได้อายุยังน้อยว่าซั่น สุดท้ายมาแล้ว ผู้เงียนบ่ทันวางญาติเอาเลย
อันนี้เขาหาจับคนอะไร
อันนี้มาบ่ ซั่นโอ้ กินเหล้างามบ่งาม มันว่าข้อยอายุยังน้อย จะได้ว่าบ่เอา ยอซะจนเบิดแล้ว
ลูกค้าโลทิ่ม
ซั่นโอ้ โลทิ่มหน่อยหนึ่ง ผู้ใดเพิ่นก็มาอีกตื่มจอกหนึ่ง
มาดีนะ ก็กินสองจอกสามจอก เอามาจอกเดียว
จอกเดียวเงียนสองเทื่อ
โอ้ย เปิดอย่างน้อยอยู่บ่แม่ไร
อีหมดแท้ๆ แล้วบ่แม่
โอ้ย ทิ่มหมดแล้ว เราเนี่ยเสียดายหาย โอ้ย ป๊าด เหลือเชื่อละ หลายโพดแท้ๆ ป๊าด
อันนี้เบิดละปัดอันนี้นะ
โพดแล้ว จอกมีนะ
สองคืนแล้วก็สอง
เออ เต็มอ่างกะละมังนึงนะ เออ
มาสามคืนนะ แล้วเขาสองคนได้สองคืนอย่างว่า
สองคืนสามคืน
เจ้าอันพันทั่วแจ้งอันเล่าก็ได้ที่ประตูมา
โอ้ย กินแล้วก็เป็นอะไร
มาเกี่ยวข้าวแต่ละนาก็บ่คักคือนานี้เด้อ สาวน้อย ผู้สาวน้อยเงียนเหล้านี่ก็มืออ่อนขนาดเลย
แล้ว 12
ระวังเด้อ
ไปหาว่างไว้ที่
อีกินนั่งก็หิบกิน กินเหล้าหิบกิน กินตำมะขามหิบกิน พักผ่อนเถอะ 3 นาทีเด้อ 3 นาทีแล้วก็สิออกไปแล้วเนี่ย บ้า คนเลือดแล้วพกเนี่ย
สู้ชีวิต
โอ้ย ผู้เป็นสะดก็มีมันเนี่ย ผู้ที่เบื่อแกงหมากบวบหมากหน่อยก็มี เบื่อแกงหมากบวบหมากหน่อยก็นอนละง่องละแง่งเลย
คันมีอันแบบจะพูดกันหรอกมื้อแลงอ่ะ
อ๋อ ให้คิดให้ออกอะ ข้างล่าง
แล้วนายจะยกก็บ่ยก
แล้วก็ทวงเราโลด
อันนี้ก็แม่นหยัง งูสิงเบิ่งนำเหล้า
มันเบิด อย. มาแล้วเต้ เบิดกำหนดแล้ว สมพอมันบูดเหล้าเนี่ย
เหล้าบูดก็มีพี่น้อง
ยังวะ มันบ่แซ่บเนี่ย
ป้า บ่แม่น สรุปแล้วบ่แม่นเหล้าขนซ้ำเนาะ เหล้าหยวน บ่ทันยัง เบิดป๊อกหนึ่งแล้ว ไข่ป๊อกใหม่แล้ว เบิดแล้ว เจ้าภาพเพิ่นไปซื้อตึม
ตึมหลบมันก่อนเนาะ มันเป็นอาจจะกระจัก
แม่ แม่ ซื้อมา มาว่าค่อยหาจะบ่แม่น
บ่พอเด้อ
มันสิว่าบ่ค่อยหา
แล้วตัวเองบ่กิน
เบอร์เพลงพังมื้อนี้นะ ว้า นี่เป็นน้ำก็
มื้อนี้เนี่ยเมียหาว เมียหาว เมียหาว
ต้องเล่นหลาย
มันบ่จะรอก่อน
เมียหาว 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 เมียหาวบ่คือผัวหาวเลย บ่ทันพอ 5 นาที เบิดป๊อกหนึ่งแล้ว ป๊อกที่สองแล้ว
เอาเนี่ย เอาคำนี้น่ะ
คำนั้นน่ะ
แต่นี่แหละพี่น้อง ความสุขของคนชาวไร่ชาวนา เกี่ยวข้าวแล้วสวยมาก็ป๊าดโธ่ เย็นเหล้าขาวซะ บ่มีหยังแก้มก็ตำมะขามซะ
เจ็บท้องก็มีแฮงเติบ
ผู้บ่กินเหล้านี่ก็กินมะขาม กินเอา กินเอา
บ่แม่นเงินเดือน
เอาแล้ว สำเร็จจบบริบูรณ์ ท่งนาหนองมื้อนี้ ขอบมกขอบใจเด้อ โอ้
มกขอบใจ ขอบมกขอบใจดีรักแล้ว
บ่ได้ยินเด้อ หาได้ยินนี่ เอาแล้ว แล้ว ท่งนาหนอง เฉพาะปีนี้ 2025
เนี่ย
ปีหน้าค่อยว่ากันใหม่